ทำไมเราจึงไม่ควรใช้ Wi-Fi สาธารณะอย่างเช่นที่สนามบินหรือร้านกาแฟ ร้านกาแฟนี้ออฟเติมเองนะครับ เพราะว่าเราเคยโดนมาแล้ว <laughs> แต่ในนี้เหมารวมถึงที่สนามบินด้วย คือปกติถ้าอยู่ไทยเนี่ยแล้วมีซื้อซิมแพ็กเกจอะไรของไทยหรือของเพื่อนๆที่ต่างประเทศมีซิมของประเทศตัวเองเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าบางทีไปประเทศที่เราไม่ได้มีซิมคาร์ดของเขาหรืออะไรเงี้ย หรือถ้าจะใช้ซิมที่แบบ worldwide ที่ซื้อมาก็มันก็กลัวจะเปลืองใช่ไหมก็เลยสนามบินน่ะมักจะมีฟรี Wi-Fi ให้อยู่แล้ว ซึ่ง ในนี้เขาก็เตือนก็มาดูเหตุผลแล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนว่าในนี้หัวข้อเขาบอกนี่ไง ทำเหตุผลทำไมคุณจึงควรหลีกเลี่ยง ที่จะใช้ Wi-Fi สาธารณะ ก็อย่างสนามบินที่มี Wi-Fi ให้ฟรีใช่ไหมเมื่อเดินทางไปที่ต่างประเทศ เขาบอกว่า1ใน4ของนักเดินทางต่างชาติถูกแฮ็ก ตอนที่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ โอ้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ คือส่วนตัวนะครับ ไม่ได้บอกว่าถูกคิดว่าใช้ได้ แต่ว่า อย่าทำอะไรที่สำคัญสำคัญในขณะที่ใช้ อย่างเช่น ล็อกอินเข้าอะไร หรือว่า ไอแอปธนาคารที่มีการใส่บัตรหรือโอนเงิน ที่มันต้องใส่หมายเลขบัตรหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ควร ก็เล่าก่อนว่าที่เคยโดนนี่คือยังไง คือตอนนั้น น่าจะสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ก็คือเราก็ไป เป็น GoNoGuide season 2นะครับ เรามีรีวิวอยู่ ที่เมืองฮันโนเวอร์ ซึ่งเราก็ได้เจอสถานที่พักที่ไม่ดี แล้วเราก็เลยหนีออกมา แต่หลังจากนั้นก็มีแต่ดีอะนะ มีไม่ดีอยู่แค่ที่นั่นนั่นแหละ แต่ทีนี้ตอนหนีออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อซิมอะไรไปเลย เราก็ คือเหมือนกับว่าไปที่สถานีรถไฟที่ฮันโนเวอร์ฮับบานฮอฟเสร็จแล้วเราก็จริงๆมันก็มีฟรี Wi-Fi ของสถานีรถไฟให้นั่นแหละ แต่มันไม่พอ เพราะมัวแต่หาห้องอยู่ คือเราต้องหาห้องที่พักใหม่ เรายังอยู่ที่นั่นอยู่อีกสักคืนสองคืน แล้วทีนี้คือ Wi-Fi ของที่สถานีรถไฟไม่พอ อย่างที่บอกก็คือมัวแต่หาห้อง แล้วมันหมดซะก่อน ก็เลยไป แอบหลบยืนข้างๆร้านกาแฟชื่อดัง แล้วเห็นมันมีฟรี Wi-Fi ให้อยู่ ก็เลยขอใช้ของอันนั้น คือไม่ได้โทษอันนั้นนะครับ แต่แค่ว่าไม่รู้เหมือนกันมันโดนได้ยังไง ก็คือเราก็ทำการจองห้องอะไร ก็คือใส่หมายเลขบัตรอะไร โดยใช้ฟรี Wi-Fi ของร้านกาแฟชื่อดังนั่นแหละที่อยู่ในสถานี ผลปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน คือตอนกลับมาแล้วอ่ะ ก็มี เห็นยอดผิดปกติ ใน statement ก็เหมือนกับว่า เอ้ย เอาไปใช้ทำอะไรตั้งหมื่นกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรีบโทรไปให้ขอให้ธนาคารยกเลิก ยกเลิกรายการซึ่งจริงๆแล้วธนาคารที่ทำก็คือยังไงก็ต้องปิดบัตรนั้นนะ <laughs> คือปิดบัตรนั้นส่งบัตรใหม่มาแล้วก็ยกเลิกรายการส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ คือถ้าเกิดว่าไปสั้นๆก็คงไม่เป็นไรก็คือก็แค่ว่าแจ้งธนาคารว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้นะแล้วเขาก็จะ อายัดบัตร ใบเดิมแล้วก็ส่งบัตรใบใหม่แล้วก็อันนั้นเขาก็จะเหมือนกับว่าจะใช้เวลาสอบสวนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปถ้าว่าคุณไม่ได้โกหกก็คือบัตรก็คือไม่ได้มีอะไรก็คือ ยอดก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิม ครับก็ตรงนี้มาดูตามข่าวเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็สรุปว่าน่าจะก็คือใช้ได้นั่นแหละแต่ว่าจะไปทำอะไรสำคัญในขณะที่ต่อ Wi-Fi สาธารณะก็พอถ้าคุณต้องพึ่งพา Wi-Fi สาธารณะ ในขณะที่เดินทางต่างประเทศคุณก็อาจจะต้องหา ทางเลือกอื่น เพราะว่าจากการสำรวจของทีม Cyber Security ของเจ้าหนึ่งก็บอกว่า1ใน4ของ นักเดินทางนานาชาติก็ถูกแฮ็กขณะที่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ ซึ่งแม้แต่ การ เชื่อมต่อขณะที่อยู่ในที่สาธารณะ อย่างเช่นสนามบิน หรือสถานีรถบัส แต่ใช้หัวข้อว่าร้านกาแฟเพราะว่าเราเคยเจอเอง ทั้งที่ตอนต่อเนี่ยคือเราไม่ได้เข้าไปในร้านเราแอบหลบมุมอาศัยเหมือนสัญญาณเพียงเล็กน้อยจากข้างๆร้านจริงๆไม่น่าจะมีใครเห็นมากนักด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ คือเหมือนมันเป็นซอยข้างๆร้านเขาอะคือร้านมันอยู่ในสถานีใช่ไหมแล้วก็มีซอยเล็กๆอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเราไปแอบยืนหลบมุมอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นเรื่องปกตินะที่เรามักจะ ไถมือถือของเรา ดูอะไรต่างๆในขณะที่กำลังรอเที่ยวบินหรือว่ารอรถไฟใช่ไหม แต่ว่าเมื่อมาถึงว่ามันเป็นวันหยุดเนี่ยผู้คนก็มักจะลืมไปเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางด้านออนไลน์ เหมือนกับว่าแฮกเกอร์เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากความอ่อนของ เครือข่าย Wi-Fi อ่อนยังไงอ่ะหมายถึงว่าสัญญาณอ่อนหรือยังไงไม่รู้นะที่อยู่ในสนามบินย้ำว่ามีคำว่าสนามบินรวมอยู่ด้วยนะครับหรือสถานีรถไฟ เพื่อที่จะล้วงข้อมูลที่ สำคัญบางอย่าง มาดูกันว่าเอ้าแล้วเขาทำยังไงอ่ะมันเป็น Wi-Fi คือเขามีเหมือนในหนังเหรอเหมือนมีเครื่องดูดเหมือนประมาณว่าดูด อะไรนะเหมือนเป็นอุปกรณ์เล็กๆเสร็จแล้วก็ดูด แค่วางไว้แล้วก็ดูดข้อมูลสารพัดมาได้เลยมันจะสะดวกขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับวิธีการก็คือเขาเรียกว่า evil twins คือปลอมชื่อ Wi-Fi ของตัวเองให้คล้ายๆกับ Wi-Fi ของ สถานที่นั้นๆอย่างเช่นร้านกาแฟชื่อดังก็สมมติว่าตั้งร้านกาแฟชื่อดังเขาตั้งชื่อ Wi-Fi ของเขาว่าสตาร์อะไรสักอย่างใช่ไหมสมมติเฉยๆ แล้วไอ้แฮกเกอร์เนี่ยก็เหมือนแอบมาปล่อย Wi-Fi เหมือนกันแต่ว่าใช้ชื่อ Wi-Fi ของตัวเองที่มันคล้ายๆกับชื่อ Wi-Fi ของสถานที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสนามบินก็สมมุติว่า ชื่อสนามบินอะไรใช่ไหมแล้วเขาก็เอามาปล่อย Wi-Fi ของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าตั้งชื่อเลียนแบบชื่อสนามบินนั้นแล้วเวลาคนต่อ Wi-Fi เนี่ยเขาก็ ดูผิดไงเขาก็ไม่รู้อันไหนของแท้อันไหนของชั่วร้ายใช่ไหมเขาอาจจะเผลอไปต่อ Wi-Fi ที่ชั่วร้ายเข้าแล้วก็โดนดูดข้อมูลจากตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราต่อ Wi-Fi ที่ถูกต้องที่ Wi-Fi ของสนามบินจริงๆแล้วจะโดน หรือว่าตอนนั้นที่โดนเพราะว่า อย่างนี้วะคือนึกว่าเป็น Wi-Fi ของร้านกาแฟ ถ้าคุณไปเผลอไปเชื่อมต่อเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมันบังเอิญเป็นเครือข่ายที่เขาวางกับดักเอาไว้อะก็ทางแฮกเกอร์เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ที่เก็บเอาไว้ในมือถือของเรา อย่างเช่นข้อมูลของบัตรเครดิต หรืออีเมลต่างๆในการสำรวจเนี่ย คนสำรวจก็ยังบอกว่ามีถึง 63% ที่เขาไม่ชัวร์ว่าเขากำลังใช้เว็บไซต์ที่ปลอดภัยขณะที่อยู่ต่างประเทศ ฮะถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เครือข่ายที่ถูกต้องคือไม่ได้ไปเผลอไปล็อกอันของที่เขา เฟกขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยคุณก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กอยู่ดี ก็คือเขาจะใช้ เรียกว่า man in the middle attack เหมือนการโจมตีแบบคนกลางก็คือเหมือนว่าเขาก็จะวางอุปกรณ์ อะไรบางอย่างเอาไว้ หรืออาจจะเป็นโทรศัพท์ของเขานั่นแหละ ที่เหมือนขวางในระหว่างที่ตัว เซิร์ฟเวอร์คือเครื่องที่มันให้สัญญาณกับตัว อุปกรณ์ของเราคล้ายๆอันนี้นะที่บอกคล้ายๆในหนังเหมือนมีอุปกรณ์ ดักสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ แล้วมันจะมีมาตรการอะไรบ้างที่สามารถป้องกันในเรื่องเหล่านี้ได้ อ๋อในนี้เขาก็แนะนำให้ใช้ VPN นะครับ เขาบอกว่าผู้คนสักประมาณ 78% ไม่ใช้ VPN ในขณะที่เดินทาง แหม เพราะว่าคนทำการสำรวจนี้ก็เป็นบริษัท VPN เลยนะ VPN ก็ ย่อมาจาก Virtual Private Network ก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้อง มันจะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีเราต้องถ้าเราอยากสนใจก็คือพิมพ์ในพวก App Store คำว่า VPN นั่นแหละมันก็จะขึ้นมาแต่ว่าส่วนมากมันจะเสียตังค์ อาจจะไม่มากสักเดือนละ100 กว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอย่าง คืออ๊อฟก็ไม่ใช่เรื่องนี้โดยตรงแต่ว่า สมมุติว่าถ้าโดนบล็อกไว้อะก็คือเข้าเว็บของประเทศอะไรไม่ได้เพราะว่าทางประเทศนั้นเขาบล็อกเอาไว้ไม่ให้เข้าเอาอย่างเช่น เมื่อก่อนที่เราไปรัสเซียเนี่ยก็จะเคยมีคนบอกว่าเข้าไลน์ไม่ได้ เขาบล็อกไม่ให้ใช้ไลน์หรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้ต่อไอ้ VPN นี่แหละ คือมันต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อน VPN ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับเป็นแค่แบบเหมือนเอามาครอบ สัญญาณเราอีกทีนึงอ่ะกลายเป็นว่าเป็นเครือข่ายส่วนตัวก็คือกลายเป็นเข้าได้ แต่ว่าต้องเปิด VPN ก่อนอย่างเงี้ย หรือว่าจีนบล็อก Google บล็อกอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าใช้ VPN ตอนที่อยู่ในจีนก็จะเข้า Google ได้ประมาณเนี้ยหรือถ้าไม่ใช้ VPN ก็ใช้เนี่ยแหละเน็ตมือถือนั่นแหละเขาบอกว่าปลอดภัย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเข้ารหัสข้อมูล เหมือนเป็นสัญญาณของตัวเองอ่ะไม่ใช่ไปรับสัญญาณของคนอื่นเขา ก็คือใช้เน็ตมือถือเนี่ยแต่เราต้องปิด Wi-Fi ของในเครื่องของเราก่อนบางทีอาจจะเผลอเปิดทิ้งไว้จากที่บ้านเราใช้ที่บ้านก็ใช้ Wi-Fi ใช่ไหมเผลอเปิดไอ้โหมด Wi-Fi ทิ้งไว้ ก็เพราะคิดว่าออกข้างนอกแล้วมันไม่น่าจะเชื่อมต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ปิด Wi-Fi ในมือถือแล้วก็เปิดไอ้ Data ของมือถือแทน แต่ทีนี้ข้อจำกัดก็อย่างที่บอกตอนแรกคือต้องมีซิมของประเทศนั้นไอ้ในนี้เขาบอกว่าอาจจะก็คงจะมีทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการไอ้อินเทอร์เน็ตที่เขาไม่ชาร์จค่าโรมมิ่งตอนไปต่างประเทศเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันมันมีเหรอของไทยเนี่ยชาร์จนะฉะนั้นต้องไปซื้อซิมที่ของต่างประเทศหรือซิมที่บอกว่าเป็น Travel SIM ซิมที่ไว้ใช้ต่างประเทศโดยตรงเลยเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่า เปิดโรมมิ่งเอาไว้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรถ้าเป็นซิมโดยตรงเลยอะ ที่ไม่ใช่ซิมที่เราใช้โทรปกติเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนชาร์จค่าธรรมเนียมเพิ่มเยอะหรือเปล่า เพราะมันก็จะใช้ได้แค่ ที่ในซิมนั้นเขากำหนดเท่านั้น เขาก็มีคำแนะนำว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi สาธารณะจริงๆคืออย่างที่บอกนะไม่ใช่ต่อไม่ได้ต่อได้แต่ว่าอย่าไปทำอะไรที่มันสำคัญอย่างเช่น จองโรงแรม หรืออะไรที่มันจะต้องจ่ายโดยใช้บัตรเครดิตนั่นแหละอันนั้นน่ะไม่ควร หรือไปล็อกเข้าแอปธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ควรก็คือแต่ใช้แบบว่าดูเน็ตดูอะไรตามปกติเนี่ยได้ที่มันไม่ได้มีข้อมูลสำคัญ แล้วก็ หรือถ้าจะจ่ายเงินจริงๆเนี่ยควรจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะบัตรเติมเงินหรือบัตรที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วอาจจะต้องแบบว่าเปิดบัตรหนึ่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะว่าต่อให้โดนแฮ็กก็เสียไปแค่นั้นเองอะไรเงี้ยคือใช้วิธีจ่ายผ่านทางบัตรนั้นแทน อย่างเวลาเอาไปเที่ยวนะครับออฟก็จะเหมือนว่าบัตรที่สำคัญเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้จะไม่ควักออกมาออฟก็จะพยายามใช้บัตรที่มันมีบัตรสำรองที่ไปเปิดทิ้งๆไว้อะซึ่งปกติก็ไม่ได้เติมเงินอะไรหรอกไม่มีตังค์แต่ว่าตอนไปเที่ยวก็ โอนเงินแค่บางส่วนเข้าไปที่บัตรนั้นสักหลักพันหรืออะไรเงี้ย แล้วก็คือเอาไว้จ่าย อะไรเล็กๆน้อยๆจ่ายซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็คือประมาณว่าบัตรใบนั้นต่อให้โดนแฮ็กหรือโดนขโมยไปก็คือเสียไปแค่นั้นก็คือเหมือนเป็นบัตร dummy เอาไว้ใช้แทนบัตรปกติก็เติมเงินไปแค่เล็กน้อย หรือว่าถ้าใช้อินเทอร์เน็ตเวลาที่แบบดูแผนที่เวลาเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองพิจารณาใช้ Map Offline ก็จะมีนะครับ Maps Me หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือโหลดแผนที่โหลดแอปเสร็จแล้วก็โหลดแผนที่ของที่นั้นๆมาไว้ก่อนเลยก็สามารถที่จะเดินได้โดยที่เดินดูแผนที่ได้โดยที่ไม่ต้องต่อเน็ต เพราะบางทีก็ติดนิสัยใช่ไหมใช้เน็ตใช้ Google Map เสร็จแล้วก็เปิดเน็ตตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันสะดวกดีไม่ต้องโหลดอะไรเลยก็ สมมุติว่าไม่อยากเสี่ยงก็ใช้เป็น Map Offline ก็ได้คือเวลาปกติแล้วก็ปิดเน็ตอยู่แต่ว่า Map Offline เนี่ยมันจะมีGPS ที่จะระบุตำแหน่งให้เรา แล้วก็ที่ว่าอยู่ตรงไหนในแผนที่อยู่แล้ว ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยอย่างที่อ๊อฟเล่าอย่างของตัวเองเนี่ยเคยโดนใช่ไหม ใครมีปัญหาหรือว่าใครมีแนวทางว่า ความรักษาความปลอดภัยของตัวเองอย่างในการใช้อินเทอร์เน็ตตอนที่ไปต่างประเทศบ้างก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ